รถตู้พิมพ์นิยม สิบเอ็ด ที่นั่งต้องคันนี้เลยครับ HYUNDAI H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเก้า ภายนอกสีน้ำตาลเข้ม ชุดสีเต็มไร้ตำหนินะครับ กระจังหน้าให้มาขนาดใหญ่พร้อมกล้องหน้าด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ สิบหก ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กระจกมองข้างให้มาเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ยภายในนั่งได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งเลย สามารถไปได้ทั้งครอบครัวเลยครับ มีพวงมาลัย multifunction cruise control เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกร้อย กิโลเมตร รถคันนี้เช็คศูนย์ตลอด book service ครบนะครับ หน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นระบบนำทาง Navigator พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแอร์จะปรับอุณหภูมิที่เบาะได้ และมีจอเพดาน สิบสาม นิ้วสามารถปรับไฟฟ้าได้สำหรับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมีแอร์หลังคารอบคันเลยไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันเลยนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่ง หัวหมอนจะเป็นมิกกี้เมาส์ เบาะแถว สอง สามารถหมุนได้ พี่อยากสันทนาการแบบไหนแล้วแต่ท่านเลย รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ออปชั่นเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่เลย ได้ทั้งประตูไฟฟ้าและได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากว้างขวางมากนะครับ คันนี้ตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้ระบุในสัญญาซื้อขาย และรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตร สนใจนัดดูรถได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค หรือ search Google Map ว่า KB-Auto แล้วมาเจอกันครับ